เป็นตั้งแต่เสียกรุงครั้งที่หนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะจะเป็นลักษณะแบบมอญพม่าสมัยสามยุคเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้พี่เมย์พาทุกคนมาเที่ยวกันที่วัดพระงามค่ะพี่ฟิงค์ไม่อยู่นะคะ วันนี้พี่ฟิงค์มีงาน แล้วเราก็เลยหนีมาเที่ยวกันเพราะพี่ฟิงค์ทำงานอยู่คนเดียว วัดพระงามเนี่ยเป็นวัดที่บอกว่ามีอุโมงค์กาลเวลายังไม่เคยเห็นเหมือนกันไปดูกันดีกว่าเนอะว่ามันเป็นยังไง วัดพระงามนะคะ เป็นวัดเล็กๆที่อยู่ในชุมชน แล้วก็มีประตูกาลเวลาผ่านกาลเวลามาพร้อมกันกับต้นโพที่พันรอบ วัดแห่งนี้อยู่ใกล้กับคลองสระบัว ซึ่งมีความสำคัญคือคลองสระบัวเนี่ยเป็นชุมชนสำคัญของชาวเมืองที่อยู่นอกประตูเมืองในสมัยอยุธยาค่ะ พี่เมย์สังเกตเห็นว่า ชุมชนอยุธยาเนี่ยนะคะมันเต็มไปด้วยความหลากหลายเนาะเส้นทางเมื่อสักครู่ก่อนที่พี่เมย์จะเข้ามาตรงเนี้ยก็ผ่านหมู่บ้านชุมชนมุสลิม และเนี่ยเนี่ยระหว่างที่เราเดินชมโบราณสถานอยู่เราก็ได้ยินเสียงของบทสวดซึ่งไม่ใช่ศาสนาพุทธน่าจะเป็นพี่น้องชาวมุสลิม คือในสมัยโบราณนะคะตอนที่เราเริ่มที่จะมีพุทธศาสนาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเจดีย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเนาะพอคนก็จะสร้างขึ้นเพื่อบูชา แล้วเวลาเห็นปุ๊บเราก็จะน้อมนำนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิธีการที่เราจะแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าก็คือการที่เราเดินประทักษิณวน เดินประทักษิณวนเป็นยังไงก็เดินเอาข้างขวาเนี่ยค่ะ ข้างขวาก็คือ ข้างนี้เข้าหาองค์พระธาตุแล้วเราก็เดินวนรอบเจดีย์สามรอบเหมือนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ละมั้ง ลมค่อนข้างแรง เป็น หน้าหนาว เอ้ย อากาศหนาวในเดือนเมษา สุดยอดจริงๆ พื้นที่ได้รับการบูรณะมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิฐที่ใหม่เหลือเกิน คือเขาทำเพื่อรักษาไว้ให้เราได้ดูว่าแต่ก่อนมันเคยเป็นยังไง เลยปลาไม่ต้องกินแล้วใช่ไหมลูก
ปลาไม่ต้องกินแล้วค่ะ
ไปหาน เจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง สององค์ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ฐานชั้นล่างสุดเป็นฐานเขียง ถัดมาเป็นฐานสิงห์ซ้อนกันสามชั้น ต่อด้วยองค์ระฆังและบัลลังก์ตามลำดับ ลักษณะของเจดีย์ย่อมุมแบบนี้เป็นลักษณะของเจดีย์ย่อมุมที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นวัดที่ได้รับการบูรณะมาแล้วสมัยสามยุคเลยนะคะ ยุคสุดท้ายที่มีบันทึกไว้ก็คือเป็นยุคของพระเพทราชา ซึ่งท่านมาบูรณะเอาไว้เนื่องจากว่าเจ้าอาวาสวัดนี้ค่ะ เคยทำนายว่าท่านจะได้ขึ้นเป็นพระราชา แล้วท่านก็ได้เป็นพระราชาจริงๆด้วย วัดก็เลยใหญ่โตกว่าวัดคนอื่น หลายเท่าเลยใช่ค่ะ จะเห็นได้ว่าสถาปัตยกรรมจะมีความคล้ายๆกับ วังนารายณ์ก็คือมี มีซุ้มที่เป็นโค้งๆแบบอาหรับแล้วก็ มีช่องไว้ใส่ประทีป มีคู่ด้านหน้าแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นว่ามีคู่ด้านหลัง ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของวัดพญาแมนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พี่เมย์ก็ยังอยู่คนเดียวอยู่นะคะเพราะว่าพี่ปิงก็ยังทำงานไม่เสร็จพี่เมย์ก็ยังเที่ยวไม่หยุดแล้ววัดที่เราก็จะเข้าไปดูกันถัดไปนี้ก็คือวัดภูเขาทองค่ะ ค่ะวัดภูเขาทองนี้นะคะก็เป็นวัดที่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นแล้วเนาะเป็นตั้งแต่เสียกรุงครั้งที่หนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมที่เห็นเนี่ยค่ะด้านล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบมอญพม่าแต่ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบย่อมุมแบบไทยเรื่องของเรื่องก็คือว่าตอนที่ฝั่งพม่าค่ะเขาเข้ามาตีกรุงศรีแล้วยึดไม่ได้เนี่ยเขาก็ได้สร้างฐานตรงนี้ขึ้นแต่สร้างยังไม่ทันเสร็จไงคะก็กลับบ้านซะก่อนก็เลยเหลือไว้แต่ฐานทีนี้เมื่อตอนที่พระนเรศวรนะคะสามารถกู้กอบกู้เอกราชกลับมาได้ท่านก็ให้สร้างพระเจดีย์ขึ้นไว้ด้านบนและหลังจากนั้นเนี่ยเจดีย์องค์นี้ก็ได้รับการบูรณะต่อๆกันมา เจดีย์องค์นี้นอกจากว่าจะเอาไว้เป็นสัญลักษณ์นะคะของชัยชนะต่างๆแล้วเนี่ยมันยังได้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นหอสังเกตการณ์นะคะเขาขึ้นไปข้างบนจะเห็นว่าสูงมากสามารถมองเห็นข้าศึกได้แต่ไกลแขกไปใครมาที่ไหนก็เห็นนะคะ ประโยชน์ สรุปเจดีย์นี้นอกจากจะเอาไว้บูชาพระพุทธศาสนาแล้วนะคะยังเป็นประภาคารไปในตัวเดี๋ยวพี่เมย์จะเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อชมวิวกันเราจะไปขึ้นไป เราเห็นคนอื่นเขาขึ้นได้เราก็ต้องขึ้นได้ ใช่ไหมอ่ะ เดินจนไขข้อจะหลุดแล้วค่ะคุณผู้ชม It's a long way to go ขึ้นไม่ยากเท่าตอนลง
พอเวลาขึ้นนะ อย่ามองไปข้างข้างสูง มองทีละขั้น
อ่า
<laughs> ตกใจ
บนเราอยากสำเร็จมีเป้าหมายอยู่ข้างบน ฉันไม่กลัวหรอก ขาสั้นค่ะท่านผู้ชม มองข้างล่างก็น่ากลัวขึ้นมาก็น่ากลัวจริงๆเราจะขึ้นไปต่อ นะคะเนี่ยไม่กล้ามองไกลตอนลงกูจะลงไงวะเนี่ยถอยหลังลง ถึงแล้ว โอ้ย โอ้ยลมแรงมาก ลมแรงมาก พอได้ขึ้นมาบนนี้แล้วนะคะรู้สึก คุณผู้ชมสามารถดูได้จาก ทรงผมสลวยปิวสวยสยายแบบซันซิล ลมดีสุดๆตอนเย็นๆมานั่งรับลมแล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกที่นี่ก็น่าจะโรแมนติกนะคะคุณผู้ชมค่ะพอเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเราถึงได้รู้ว่ามันมีไอ้ช่องนี้ด้วยค่ะซึ่งยังไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรนะคะแต่เดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปดู เดี๋ยวเราออกไปเดินทำประทักษิณวนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วยกันค่ะ ถ้าพี่ฟิงค์มานะคะ ก็พี่เมย์จะอยู่ข้างล่างและพี่ฟิงค์อยู่ข้างบน <laughs> ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาสุดระทึกของพี่เมย์แล้วนะคะ ค่ะและในที่สุดพี่เมย์ก็ลงมาถึงข้างล่างได้สำเร็จ เย้ เทคนิคการลงนะคะ มองนะคะบันไดค่ะอย่าไปมองไกลๆ <laughs> มันน่ากลัว <laughs> และนี่ก็คือทั้งหมดของวัดภูเขาทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดวรเชษฐ์ วัดวรเชษฐ์นี้อยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ มาไม่ยากเลยค่ะ แค่ตั้ง จี พี เอส ว่าไปวัดวรเชษฐ์ก็จะมาถึงได้เลย ไม่หลงเลยค่ะ เมื่อเราเดินมาด้านข้างเราก็พบกับวิหารอีกหนึ่งที่นะคะ อันไหนโบสถ์อันไหนวิหารคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเราอยากรู้ให้เราดูว่าข้างๆอ่ะเขามีใบเสมาหรือเปล่า ถ้ามีก็น่าจะมาตั้งอยู่แถวๆนี้ แล้วก็ล้อมรอบ ถ้าไม่มีก็ให้สันนิษฐานได้ว่าเป็นวิหารได้เลยค่ะ ที่วัดนี้นอกจากจะมีพระปรางเป็นหลักแล้วเนี่ย ก็ยังมีพระวิหารด้วยค่ะ ในพระวิหารนี้ก็มีความพิเศษนะ ที่พี่เมย์สังเกตเห็นก็คือ มันไม่ใช่แบบเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมธรรมดาทั่วไป ตรงกลางเนี่ยปกติแล้วก็จะเป็นฐานขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันขึ้นมาเป็นเหมือนมีตรงกลางเป็นลักษณะของสี่สี่ด้าน เป็นฐานสี่ด้านเหมือนกับประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ทั้งสี่ฝั่ง เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะ วัดที่มีความสำคัญเท่านั้นที่จะมีพระพุทธรูปครบถึงสี่อิริยาบถก็คือ ยืน เดิน นั่งแล้วก็นอนนะคะ ในสมัยอยุธยานะคะ สถานที่ใดที่พระมหากษัตริย์ใช้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่างเช่นสถานที่นี้การที่สร้างพระปรางขึ้น ถ้าหากว่าเป็นความจริงนะคะว่ามีการตั้งพระบรมศพที่นี่ มีการสร้างพระเมรุที่นี่ก็หมายความว่าตรงนี้สร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนสถานที่ที่พระมหากษัตริย์เคยใช้นั่นเองค่ะ วัดวรเชษฐ์เนี้ยเป็นวัดเป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่คนไม่รู้จักมากนัก แต่ถ้าว่าพอฟังเรื่องราวแล้วอ่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ มีข้อมูลจากนักโบราณคดีนะคะ ได้บอกว่าตรงนี้อาจจะเป็นสถานที่ที่ตั้งพระเมรุของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็เป็นไปได้ค่ะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ฟันธงนะคะ เพราะว่ามีสองหนึ่งก็อยู่ที่นี่อีกอันหนึ่งก็จะอยู่ที่ในตัวอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา และนี่ก็คือทั้งหมดของวัดวรเชษฐ์โบราณสถานที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งแต่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ถ้าเพื่อนๆว่างก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันไว้นะครับ วันนี้พี่เมย์ต้องลาไปก่อน